ว่าที่คุณพ่อต๊ะ วริษฐ์เป็นปลื้มสุดๆ ภรรยาคลอดลูกคนแรก เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของวันนี้ และต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อต๊ะ วริษฐ์ที่ล่าสุดภรรยาสาวแอน วริษฐาได้คลอดลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแข็งแรงทั้งแม่และลูก โดยในอินสตาแกรมของพ่อต๊ะได้โพสต์ภาพครอบครัวที่อยู่ในห้องคลอด พร้อมแคปชั่นว่าโลกทั้งใบของผมได้เปลี่ยนไปแล้ว แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าชีวิตผมมีอีกหนึ่งคนที่ผมพร้อมจะให้เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง You are the best gift I have ever หลังจากนั้นต่างมีพี่น้องและเพื่อนในวงการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเจมมาคอมเมนต์ว่ายินดีด้วยครับพี่ นางเอกสาวเดียนาได้คอมเมนต์ว่ายินดีด้วยนะคะ และคนอื่นอีกเพียบครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ